ตบเบรกหน้ารถมอเตอร์ไซค์เลย
อุ้ยเด็กเป็นไรไหมอ่ะ
โอ้ยหมวกน็อกหลุดเลยกลิ้งเนี่ย
หรอ
เออ
เช้านี้ไปที่ลพบุรีกันหน่อยค่ะคือมันมีภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นอยู่กลางถนนทำเอาประชาชนเกิดความสับสนว่าตำรวจจราจรทำร้ายนักศึกษาหรือว่านักศึกษาไปทำอะไรก่อนกันแน่เพราะถึงขั้นว่าตบหัวจนหมวกกันน็อกหลุดเลยค่ะ
ตบเบรกหน้ารถมอเตอร์ไซค์เลย
อุ้ยเด็กเป็นไรไหมอ่ะ
โอ้ยหมวกน็อกหลุดเลยกลิ้งเนี่ย
หรอ
เออ
โอ้โหคือคลิปนี้ค่ะจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแชร์ว่อนกันทั่วโซเชียลมีเดียเลยแล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่าพี่ตำรวจทำรถจักรยานยนต์ของน้องนักศึกษาเขาล้มหรือเปล่า
โอ้
แล้วพอน้องเขาลุกขึ้นมามันเป็นช่วงจังหวะที่พลเมืองดีถ่ายคลิปพอดีค่ะจังหวะนี้เห็นไหม
ค่ะ
อุ้ยแล้วน้องล้มอ่ะมอเตอร์ไซค์คันข้างๆเกือบเหยียบหัวนะ
โอ้
นิดเดียวเองค่ะแล้วพอน้องเขาลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าพี่ตำรวจเอามือไปตบหัวน้องเออหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าแล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่พี่ตำรวจคนนี้สังกัดอยู่ที่สภ.เมืองลพบุรีนะคะคือเป็นตำรวจจราจรนี่แหละพอหลังจากที่คลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปค่ะทางร้อยตำรวจโทธีรพงษ์ชูเกษรรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองลพบุรีก็เลยต้องเล่าเหตุการณ์ชี้แจงเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังไม่อยากให้รถทัวร์มาลงแบบผิดขบวนนะคือพี่เขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้คือหนึ่งเลยเนี่ยน้องขี่มาแต่ไกลเลยไม่สวมหมวกกันน็อก
เออ อ๋อ ทำผิดกฎ
ทำผิดกฎกระจกมองข้างก็ไม่มีเออคือก็ไม่รู้ว่าผ่านตรอมาได้ยังไงนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงรถเนี่ยมาก่อนสิ่งที่เห็นอีกก็คือเสียงรถดัง
เออ ไม่มี อาแว้นมาก่อนเลย
ใช่ค่ะพี่กิ้งเสียงรถค่อนข้างดังก็เลยโบกให้จอดนะแล้วลักษณะการขี่ของน้องเนี่ยคือขี่เหมือนแซงขึ้นมาแล้วพยายามที่จะกลับรถในที่ห้ามจอดพี่เขาก็เลยต้องเรียกไว้พยายามที่จะขี่ตามแต่ว่าตามไม่ทันเลยต้องมาจอดเคลียร์กันฝั่งตรงข้ามของถนนค่ะแล้วน้องเขาก็ล้มเอง หลังจากที่สอบสวนไปสอบสวนมาก็เลยทราบว่าน้องนักศึกษาคนนี้เป็นน้องนักศึกษาปวช อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นแล้วตำรวจเขาก็ยืนยันว่ายังไงก็คือการล้มเองก็เลยได้มีการเรียกผู้ปกครองเข้ามานะคะพูดคุยทั้งในเรื่องของกฎหมายที่รถน้องเนี่ยไม่ถูกต้องด้วย
อืม
แล้วก็ออกมาชี้แจงด้วยนะคะว่ารถจักรยานยนต์ที่ล้มเขาไม่ได้เป็นคนตบหัวน้องจนน้องเสียหลักล้ม
อ่า
เป็นไงครับ
คือถ้าเกิดว่ากรณีถ้าเกิดเด็กรถมาเนี่ยประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะถ้าเกิดผมกำปั๊บเนี่ยมือผมต้องเป็นอะไรแล้ว ใช่ไหมครับมือผมต้องเป็นอะไรแล้วต้องมีลักษณะแดงหรืออะไรต่ออะไรทุกอย่างแล้วนี่ไม่มีเลยมือผมไม่เป็นไรครับลักษณะปกตินะครับ
แล้วตัวนี้เด็กว่าไงครับผู้เสียหาย
เด็กตอนนี้เขาก็มาลงประจำวันแล้วครับ
ครับ
ลงประจำวันแล้วว่าว่าเขาขับรถน่ะเขาล้มเอง
ว่า ครับ
เขาล้มเองโดยการที่เขาเอ่อ หักหลบผม หักหลบผมแล้วก็ล้มเอง
นี่ค่ะคือเหมือนน้องเขาพยายามที่จะหักหลบพี่ตำรวจ
อา แล้วก็ล้มไปเอง
แล้วก็ล้มไปเอง แล้วที่เห็นว่าไปตบหัวไม่ใช่เหมือนเป็นแค่แบบแค่ผลักแค่สั่งสอนเท่านั้นไม่ได้รุนแรงอะไรเลย ส่วนเรื่องที่ไปกระหน่ำด่ากันเนี่ยตำรวจบอกแหมเรื่องนี้ขอดำเนินคดีนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าใครที่มาคอมเมนต์ไม่โอเคเป็นเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานและทำการดำเนินคดี รวมถึงจะดำเนินคดีกับเพจที่เอาคลิปนี้ไปลงพร้อมกับข้อความเสียหายหายด้วย ถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายให้กับตำรวจจราจรเมืองลพบุรีค่ะ
ค่ะ
จะคอมเมนต์อะไรอะมองเงินในกระเป๋าด้วยนะ
โอ้ใช่บางทีเรายังไม่ได้ทราบเลยนะว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเนาะ
มันคืออะไรค่ะ
จะคอมเมนต์แบบว่าคิดเองเออเองด่าเองขึ้นศาลเองเด้อ
ค่ะ
เออด้วยความปรารถนาดีนะคะ